ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชอีกแล้วนะครับจะพามาชมที่แปลงนี้นี่ เห็นไหมยันต้นตาลเลยอ่ะแปลงนี้เกือบ5ไร่ครึ่งนะครับดูถนนนี่รถสวนกัน2คันได้สบายสบายเลยนี่เห็นไหม ทนดูหน้าผมแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูอย่างละเอียดนะครับให้ดูโดยรอบๆก่อนเนี่ยอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์นะครับสุพรรณบุรีนะครับ มันติดกันระหว่างอำเภอเมืองอำเภอดอนเจดีย์เนี่ยนะเนี่ยแปลงนี้เนี่ยที่ผมบอกนะฮะหมดเนี่ย5ไร่1งาน90กว่าตารางวานะครับเกือบ5ไร่ครึ่งเอาง่ายๆเนี่ยหมดเนี่ยนะข้างหลังผมเนี่ย2.29 ล้านเนี่ยนะครับเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยนะ อ่ะตามผมมาเดี๋ยวไปดูกล้องหลังกันว่าจะเป็นยังไงบ้างชอบไม่ชอบลองตามมาดูก่อนนะครับไปเที่ยวด้วยกันตามมาครับ อ่ะโอเคครับผมมาพบกันกับอีกหนึ่งกล้องนะครับให้เห็นหน้าผมแค่1นาทีพอนะครับนี่แปลงนี้นี่ที่เห็นเป็นท้องนาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ติดไม้ล้อมเขาปลูกไม้ล้อมนะฝั่งนี้ก็คือเป็นทุ่งนาเราและด้านหลังติดต้นตาลฝั่งนี้ก็ติดบ้านคนนะครับดูถนนนะครับผมอยู่ที่ ผมเรียกว่าอำเภอเมืองก็ได้มันเขตรอยต่อนะครับอำเภอเมืองสุพรรณบุรีก็ได้นะครับติดกับอำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรีนะครับแปลงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณ100กิโลนะนี่5ไร่1งาน90กว่าตารางวาหรือเรียกง่ายๆเลยอีกนิดเดียวก็คือ5ไร่ครึ่งขายยกแปลงนะครับ 2.29 ล้าน ไฟฟ้าดูเสาไฟนะครับเสาไฟเพิ่งปักเสาปีที่แล้ว ทำไมผมถึงรู้ล่ะก็ปีที่แล้วขับมาเขากำลังทำอยู่พอดีนะครับ โอ้แต่มันจะรกนิดนึงเพราะว่าหญ้ามันเพิ่งขึ้น เลยรถผมจอดเนี่ยนะชุมชนขนาดใหญ่เลยนะครับชุมชนขนาดใหญ่อยู่ตรงนู้นนะเลยไปหน่อยเดียวนะครับทีนี้แปลงนี้นะผมเล่าให้ฟังก่อน เป็นโฉนดคุดแดงนะโฉนดคุดแดงหนึ่งผืนเลยต่ำกว่าถนนเนี่ยเท่าที่ท่านเห็นนะก็ประมาณสัก ไม่ตีไว้เอวแล้วกันตีไว้เอวเห็นธงสีชมพูนะไหมล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดินไปเรื่อยๆก่อน ขับออกไปประมาณ2กิโลกว่าๆนะครับถึงถนน4เลน4เลนเนี่ยเส้นที่สุพรรณบุรีไปดอนเจดีย์อ่ะประมาณ4เลนเลยนะ ตรงไปอีกนิดนึงก็ออกไปนู่นเลย340ที่มาจากกรุงเทพนะครับ ผมว่าแปลงนี้ทำไร่นาสวนผสมได้ปลูกบ้านได้นะเนี่ยที่เห็นเนี่ยโปร่งโล่งเลยนะครับ เจ้าของขายก็ต้องการใช้เงินเอาพูดง่ายๆกันนะครับ ไปเราไปดูกันประปานี่มีอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเดินไปก่อน เดินกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละเรื่องละเรื่องละเรื่องเปิดเล่าพร้อมกันหลายเรื่องไม่ได้เห็นปักธงเนี่ยนะ ข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็น ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะมันจะเป็นร่องน้ำฝั่งนี้เป็นร่องเล็กๆมองไม่เห็นเราต้องฝั่งนู้นครับแต่น้ำยังไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมพาไปดูท่อประปาก่อนเขาเพิ่งวางท่อนะ เนี่ยน้ำมันน้อยนิดนึงปีนี้ฝนมันตกน้อยครับ ปีที่แล้วมานี่น้ำเต็มเลยถนนนี่เพิ่งทำได้ไม่นานนะ6 เมตรอะนะครับไม่รวมไหลทางนะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันครับไปดูท่อประปากันว่าเฮ้ยมีจริงนะเดี๋ยวจะหาผมมโนนะครับ บ้านคนมีอยู่เรื่อยๆนะท่านมาปลูกบ้านได้นะบ้านคนมีอยู่ตลอดนะครับ นี่เห็นท่อประปาป่ะมีประปาอยู่นะครับ เนี่ย เขาวางไว้เป็นระยะระยะระยะไปเรื่อยๆนะ เพิ่งขุดฝังท่อได้ไม่นานนะครับ แสดงว่าไฟฟ้ามีประปามีแล้วก็ที่ผมเห็นเนี่ยอินเทอร์เน็ตมีนะครับ ผมเห็นสายสัญญาณมันนะนี่เรากันถึงขนาดเรื่องของอินเทอร์เน็ตเลยนะว่ามี ยืนอยู่ในที่เราไปเดินดูดิ มันจะโค้งหน่อยหนึ่งนะ ตรงหน้าที่เรามันจะโค้งอยู่นิดนึง ยืนอยู่ในที่เราหันหน้าออกถนนเนี่ยทิศเหนือนะครับทิศเหนือนะครับ นี่มาถึงนี่แล้ว เห็นไหมมันจะโค้งหน่อยหนึ่งท่านเห็นธงชมพูใช่ไหม แล้วก็ไปตรงที่ผมจอดรถอ่ะนี่เห็นมันจะโค้งระยะความกว้างตรงนี้ประมาณสัก60 เมตรนะครับ60 เมตรลึกๆลงไปเนี่ย เกือบ200 เมตรนะยันต้นตาลแต่ผมขออนุญาตไม่เดินลงเพราะมันจะลงยากนิดนึงเพราะว่า ต้นไม้มันรกนะครับแล้วนาเนี่ยมัน ข้าวมันยังไม่ได้เก็บเกี่ยวไง เนี่ยยันต้นตาลแล้วกันนะครับ ถึงต้นตาลเลยแล้วโอบหลังข้างหลังมีร่องน้ำด้วย แปลงนี้ผมเคยมารีวิวไปแล้วนะครับปีนู้นนะครับเคยมารีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับทีนี้เขายังช่วงนั้นผมก็หยุดไม่ได้รีวิวให้ต่อนะครับเดี๋ยวที่ก็มารีวิวให้อีกรอบนึงนะฮะ ส่วนข้างๆเนี่ยเป็นฟาร์มไก่แต่เขาไม่ได้เลี้ยงนะเขาไม่ได้เลี้ยง ไปเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะครับสนใจก็ add ไลน์ได้นะครับID ไลน์ผมก็ @boy เลข8นะครับ boy นะครับ @ ก่อนนะพิมพ์เข้ามา @ ก่อน @boy เลข8หรือเบอร์โทรผมก็ 0983875209 เป็นอีกหนึ่งแปลงนะที่ผมมองว่า มันค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า มันตรงเนี้ยมันจะโค้งหน่อยนึงอะตามถนนที่ท่านเห็นเนี่ย เรียกว่าโค้งอะไรไม่รู้อะนะครับโค้งนอกนะไม่ใช่โค้งในเนาะโค้งนอก นะครับหน่อยเดียวเองเนี่ย เห็นไหมมันโล่งเนี่ยแล้วท่านดูดิติดถนนเลยนะครับ ถนนมันก็เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เข้ามาเนี่ยเกือบ2 กิโลเนี่ยมันเป็นถนนที่ไม่ได้เสียอะไรนะโค้งไปโค้งมาบ้างนะครับ ปลูกบ้านเนี่ยท่านขุดบ่อข้างหลังเลยแล้วเอาดินเนี่ยมาถมข้างหน้านะครับเอาดินมาถมแล้วก็ทำให้มันสูงๆกว่าถนนแล้วก็ปลูกบ้านข้างหลังก็เก็บน้ำได้เลย น้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากน้ำที่เขาปล่อยมาจากคลองชลประทานนะ โอ้แต่ปีนี้น้ำมันน้อยจังเลยอ่ะ มันรกด้วยนะครับหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้แหละ เห็นไหมผมจอดรถนี่เหลือเฟือเลย ดูไม่ยากเนาะผมขออนุญาตไม่เดินลงไปดูนะครับแปลงนี้ถ้าจะจองก็ 20,000 นะ15 วันนะครับเราวัดกันก่อน ใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้ ไปเดินไปเรื่อยๆกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆมีไฟถนนด้วยนะเห็นไหม มีบ้านคนข้างๆนี่มันเป็นโรงสีนะครับไม่ได้ทำแล้วนะครับผมต้องบอกให้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ มาอยู่ใกล้นี่จะมีมลภาวะอะไรหรือเปล่าเสียงกลิ่นอะไรหรือเปล่าไม่ได้มีแล้วนะครับ เนี่ยแปลงเนี้ยดูง่ายมากนะครับเลยทำให้ผมขี้เกียจเดินนะเพราะมันเดินไปมันเดินยาก ฝั่งขวานะฝั่งขวา มีไอ้นี่ด้วย รั้วลวดหนามแต่ฝั่งซ้ายนี่ติดที่เขาทำไม้ดัดไม่ใช่ป่านะพวกนี้เขาปลูกไม้ดัดไว้นะฮะ ไม้ล้อมอ่ะไม้ล้อมอ่ะพูดได้ง่ายๆว่าไม้ล้อมอ่ะนะครับ ตรงไปนี่ก็เป็นบ้านคนเยอะเหมือนกันนะครับไปเราเดินไปดูตรงบ้านคนกันเพราะฉะนั้นไฟฟ้าประปาสาธารณูปโภคครบนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณก็ประมาณสัก20 กิโลนะ โห20 กิโลนี่ขับรถแป๊บเดียว ปัจจุบันนี้เขาก็ทำนาอยู่นะเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวแล้วครับโหปีนี้น้ำมันน้อยครับ ไปไหนก็น้ำน้อยน้ำไม่ค่อยมีแล้วครับ เนี่ย ไปเดินไปเรื่อยๆกัน หมาคงไม่เห่าเนาะผมรีวิววันที่4นะครับ4 สิงหา4 กันยา4 กันยา ให้ดูว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรมากอย่างที่ท่านคิดนะ เสาไฟขนาดนี้ก็แสดงว่ามัน บ้านคนเยอะอ่ะนะ เนี่ยเป็นโรงสีที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ลองดูเป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกเฉยๆ ผมไม่ได้บอกว่าแปลงนี้ดีที่สุดนะเป็นแค่ทางเลือกให้แก่ท่านนะครับ เนี่ยท่านเห็นถังขยะไหม ในโฉนดเป็นอำเภอเมืองนะในโฉนดเนี่ยคืออำเภอเมือง ตำบลตลิ่งชันนะแต่มันเลยไปนิดเดียวไม่กี่เมตรหรอกนะครับมันก็ขึ้นอำเภอดอนเจดีย์แต่นี่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เนี่ยถังขยะก็บอกชัดเจนครับ เห็นไหมมีแท้งน้ำหมู่บ้านด้วย เนี่ยเห็นบ้านคนไหม เนี่ยบ้านคนเต็มไปหมดเลย เห็นปะ เนี่ยบ้านคน มีบ้านคนเดินไปตลอดทางนะฮะปูไปตลอดทางนู่นนะยันสุดนู่นนะครับ ตรงไปไม่กี่ร้อยเมตรก็จะเป็นคลองมะขามเฒ่าเห็นไหม อีกเยอะท่านดูถังขยะเอาแล้วกันถังขยะนี่คือหน้าบ้านคนแต่ละหลังละหลังละหลังนะ ทีนี้ผมไม่อยากเดินไปเพราะหมามันเห่าเห่าเสร็จมันโอ้โห คุยไม่รู้เรื่องครับ อันนี้ชัดเจนแล้วนะ เนี่ยลงสีเก่า นะครับ เนี่ยชัดเจนนะฮะ เพราะฉะนั้น เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านนะครับตอนนี้ ฝากติดตามช่องบอยเศรษฐีนาคราชด้วยแล้วกันมีน้องใหม่มาหลายท่านนะครับถ้าชอบใจคลิปนี้กดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับกดเลขหนึ่งเป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ต้องพัฒนาเยอะกันเหมือนกันนะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับการพัฒนาต้องมีตลอดทุกวันนะ หยุดพัฒนาก็คือเหมือนหยุดหายใจอะครับต้องพัฒนาแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนะท่านที่กำลังซื้อบ้านจะเก็บเงินซื้อบ้านจะเก็บเงินซื้อที่อะไรต่างๆให้กำลังใจนะครับ สู้ๆนะครับ สักวันนึงจะเป็นวันของเราอะนะ วันนี้ไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็พร้อมเชื่อผมนะครับอย่าไปท้ออย่าไปถอยอย่าไปถอดใจอะนะ แปลงนี้ลองวิเคราะห์ดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะ มันอาจจะมีดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ ให้เป็นประโยชน์กับท่านในผู้บริโภคในการ เปรียบเทียบ ไปดูหลายๆช่องนะครับ อย่าดูช่องบอยเศรษฐีนาคราชช่องเดียวนะ ไปดูเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ตอนนี้มีนักรีวิวเต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มบ้านเต็มเมืองเลยก็เป็นประโยชน์กับท่านแล้วกันนะครับ ในการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะครับ อ่ะกลับมาที่หน้าแปลงเราอีกละ ต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ add ไลน์ผมก็ได้นะ หรือโทรหาผมก็ได้นะครับ อ่ะโอเค สมควรกับเวลาฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้ 5 ไร่เรียกว่า 5 ไร่ครึ่งนะ 2.29 ล้านนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ่ะต้องการข้อมูลอะไรก็โทรมานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยเป็นเศรษฐีทุกท่านเลย สวัสดีครับจากผมบอยเศรษฐีนักล่าครับ